สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
เดี๋ยวเราสวัสดีกันดิสวัสดีครับ
รายการเอ่อ รายการตกลงไม่ได้นะครับ รายการที่คุณดูแล้วสาระ
ไม่มี
ครับไม่มีสาระครับ <laughs> วันนี้หัวข้อคืออะไรครับ
น่ารักกับเซ็กซี่ครับ
นะครับเอ้ยผมเชื่อว่าคนไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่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 น่ารักน่าอ้าวน่ารักไม่ไม่มีคนเลือกเชื่อผมดิ
<laughs> น่ารักแน่
ไม่ไม่ไม่เซ็กซี่ของผมเซ็กซี่ของผม
เชื่อผมสิ
เสื้อผมดิ
มาโท
โอ้
อ่ะคุณจุดประเด็นมาก่อนเลยดีกว่าเซ็กซี่ยังไง
น่านไง น่ะคุณดูคิดคิดดูนะเซ็กซี่นะทุกอย่างต้อง
ครับผม
perfect
ครับ
หัวไหล่ตูดนมนี่สำคัญ
แน่นอน
โอ้โหของคุณมีอะไรอ่ะ
น่ารักเหรอครับแบ๊วเลยแบ๊วน่ารักอ่ะ
โอ้ย คิดคุณคิดเหรอหุ่นจะดีอ่ะ
ไม่แน่ครับ
อ้าว
นะครับน่ารักครับ ใครผู้หญิงน่ารักดูไว้ครับดูไว้อยู่น่ารักเป็นไงครับโอ้โห คุณเอ๋ยขาวโบ๊ะเซ็กซี่ยังไงครับเซ็กซี่อาจจะดำก็ได้ใครไม่รู้ใช่ไหม
โอ้โห อ่าดูคุณดูนะข้างหน้าโอ้โหนี่แบบนึกว่าภูเขาไฟ
อ่ะ มาโถ
ดูข้างหลังโอ้โหนึกหืม
คิดดู
อ่ะ
แก่ไปมาโถอะไรโอ้โหน้ำย้อย
แกะไปแป๊วๆก็เละเหมือนกัน
ไม่ไม่แบลเขามีการวิวัฒนาการจาก
ไม่จิ้งจกเหรอ
นี่ผมได้ไปศึกษามาจากอะไรนะโรงเรียนฮอร์วาร์ด
อ่ะอ่ะ โอ้ย เอาบอดเอาบอดด้วย
มหาวิทยาลัยฮอร์วาร์ดเอ่อดรสตีฟได้บอกไว้ว่า
ตีไหนติ๊กจ็อบเปล่าติ๊กจ็อบติ๊กจ็อบได้แล้วนะ
ชอะไร ไม่ไม่ สตีฟจ็อบตายไปแล้วครับชนใดไม่มีผู้หญิงน่ารัก ชนนั้น อ่างงเลย <laughs> ตายแล้ว
อย่าอย่าอย่าวิจารณ์การเยอะเราไม่เน้นสาระ
ตัดเลยนะตัดเลยนะตัดเลย
เราไม่เน้นสาระอย่าวิจารณ์การเยอะ
นะครับเอ่ออ่ะคุยอย่างนี้สามคำคุณพูดกับผู้หญิงเซ็กซี่
ผมก่อน
ผมคุณก่อนเลย
ไม่เป็นไรผมให้คุณก่อน
อ่ะของผมเหรอน่ารักเหรอผมให้ไปเลยน่ารักอ่ะ
น่านไงทำไมสั้นๆเงี้ย
สามคำครับ
ของผมขอทีดิ
ขอทีดิตายแล้ว
อ่าแน่นอนโหดูขนาดก็นะ ข้างล่างข้างบน
ผมจะ ผมถามเลยดีกว่าผมมี
ถามใครถามใคร
แขก
ถามถามใครถามใคร
แขกรับเชิญ
อ่าของผมก็มี
สองคน
ไม่ไม่ของคนเดียวผมคนหนึ่งดิสองคนแล้วผมจะเล่นอะไรอ่ะไม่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 
ผมเชิญมาสองคนไง
ของไม่ไม่ไม่ของผมคนหนึ่ง
ตายแล้วคนเดียวก็ได้
อ่ะเอาคนไหน
โอ้โถ อ่ะขอเชิญนะครับเล็กนะครับขึ้นมากับผมหน่อย
ของผมใหญ่ครับใหญ่ใหญ่อยู่ไหนมานี่มานี่มานี่
ขึ้นมาผมหน่อย
มานั่งข้างผมมานั่งข้างผม
ยืนข้างๆผมเลยผมไม่มีเก้าอี้ให้ หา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 
เนี่ยดูถ้าอยู่ข้างผมไม่มีเก้าอี้
หา หาเอาหาเอา
นั่งดีครับเฮ้ย
อ่ะคนก่อนเลยดีกว่าผมยกให้คนตลอดอ่ะ
เซ็กซี่ดีกว่าน่ารักอยู่แล้วใช่ปะ เป็นไงว่ามา ว่าไปจัดไป มีแฟนไหมเราอ่ะ น่ารักมั้ย
น่ารักวะ
เลิกเลิกเลิกคบหาเซ็กซี่คบเลิกเลิกคนเนี้ยเลิกไป เซ็กซี่เป็นไงว่ามาข่มข่มเข้าไปหน่อย
คมคมไป ว่ามา อ้าวเงียบเลยทีนี้
ก็ดี ก็ดีจบเลยครับอ่ะข้ามไปของคุณ
ก็ดี จบครับ
ข้ามไปของคุณครับ
ส่วนผมนะครับน่ารักนะครับเออผมสืบประวัติคนนี้มานะครับเออมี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 
มึงรู้จักเขาเหรอ
โลเสร็จเล็กเล็ก
อ่าอ่าเล็กเล็ก
มีมีแฟนอยู่มแล้วมสองหรือเปล่า
ไม่มี
เออไม่มี
อ่าประวัติผิดพลาด
ประวัติได้
มันอาจเป็นประวัติเก่า
แย่แย่จังอ่ะครับ น่ารักยังไงว่าไปคมมันไปเลยคมมันไปเลย อ่ะ
ก็ดูได้อะ
ดูได้นะดูได้
มึงของของกูของกูโอเคของกูโอเค
ของคุณไม่พูดอะไรเลย ของผมพูดสองคำดูได้ครับดูได้
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ก็ดีก็ดีครับ
ดีดี
ก็ดีก็ดีได้ดี
ดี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 สามคำดีดีดีอ้อดี
ตายแล้วกูแพ้ใช่ไหม
เออมึงแพ้อยู่แล้ว สามสามคำพูดให้กับผู้หญิงเซ็กซี่หน่อยครับ
ตายแล้ว ขอบคุณครับ หลังจากครับสามคำน่ารักครับผู้หญิงน่ารัก ขอบคุณครับ สรุป หรือว่าวันนี้
เหมือนเหมือนเรามาสี่คนแต่เราพูดอยู่สองคนก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ
สรุปว่าวันนี้ไม่มีแขกรับเชิญ อ่ะครับตากล้องว่าไงตากล้องมีมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
แน่ใจ
อ้าว
แน่ใจครับ
อ้าวอย่างนี้วี
เราเราจะเอาคลิปนี้ไปถ่ายลงเฟซของผู้หญิงที่คบกับพันชัยนะครับ
คนหนึ่งครับ คนหนึ่งนะ
อ่ะพี่อะไรสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อภิชยาพรครับ
อ่านั่นแหละชื่อนั่นแหละ
อ่า คุณบอกว่าคุณยังไม่มี
แฟน
แฟน
ขอบคุณครับ
ย้ำไม่มี
ไม่มี
แฟน
นั่นไง
สุดยอดครับวันนี้รายการเราก็จบแค่นี้เพราะว่าแขกรับเชิญดูท่าทางจะไม่ไหวแล้วสองคนนี้
ไม่ไหวแล้ว
นะครับก็สัปดาห์หน้าถ้ามานี่อีกหรืออาจจะไม่มีเลย
ไม่มีไม่คงไม่มีเดี๋ยวเราปั๊มกุญแจก่อนเราจะไปปั๊มกุญแจ
แล้วถ้ายังไง
เรามีกุญแจแล้ว
เจอกันใน อะไรวะ ลืม
ตกลงไม่ได้
อ่าตกลงไม่ได้อ่าใช่ใช่ใช่ตกลงไม่ได้ลาไว้สามคำเบาๆ
เจ้าวะ อ่ะโอเคข้ามไป
โอ เอ็ม จี
โอ้ my god ครับ
ขอบคุณครับ